โอเค สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้หายไปนานกับช่องนี้นะครับผม วันนี้กลับมากับBlack Panther นะครับ Wakanda Forever นะครับผม จะมารีวิว แบบไม่ยาวมากให้กับคนที่ยังไม่ได้ดูละกันนะครับผมสำหรับ หนังมาเวลปิดเฟส 4 เรื่องนี้นะครับ ต้องพูดก่อนเลยนะครับว่า Black Panther เนี่ย เป็นหนังเรื่อง น่าจะไม่กี่เรื่องใน MCU ที่ผมเลือกที่จะไม่ดูนะครับตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับผม ในหลาย ๆ เรื่องอย่างเช่นเหมือน The Shang-Chi หรือเหมือนกับอะไรนะ Eternal นะครับ ก็ไม่ได้ดูอะไรพวกเนี้ย โลกีอะไรอย่างเงี้ยก็แต่พอได้แบบ ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างรุมเร้าเข้านะครับ ก็เลย ก่อนวันหนังฉายวันที่ 9 พฤศจิกเนี่ยผมก็ประมาณวันที่ 7 พฤศจิกผมก็ได้ไปย้อนดู Black Panther ในภาคแรกนะครับ แล้วก็โอ้โหปรากฏว่า ดีครับไอหนัง MCU ก็คือหนัง MCU อะเนาะถึงแม้ว่ามันจะดูบางทีดูไม่น่าสนใจนะครับ แต่พอได้ดู เฮ้ย แม่งสนุกว่ะ เฮ้ย แม่งดีว่ะ นะครับผมอ่ะมาวันนี้ก็เข้าเรื่องนะครับกับ Black Panther Wakanda Forever นะครับผมที่เล่าเรื่องแบบ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่านักแสดงเนี่ยอย่าง Chadwick Boseman ไม่รู้ว่าอ่านแบบนี้หรือเปล่านะครับ Chadwick Boseman ประมาณเนี้ย นักแสดงเขาได้เสียชีวิตนะครับ ผมก็ต้องแบบ เสียใจเลยนะครับ เศร้านะไม่มีคนเล่นบท Black Panther ต่อนะครับ แต่ทีเนี้ย เรื่องราวในหนังของเรื่องเนี้ย Black Panther Wakanda Forever เนี่ยเขาจะเล่า ในเส้นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะฉีกออกมานิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ฉีกขนบอะไรมากขนาดนั้น ใครที่อยากจะรู้นะครับ ว่าเขาจะเล่าอย่าอะไรยังไงนะครับ ก็ แนะนำว่าไปดูได้เลยนะครับผมเพราะว่า มันเล่าแต่ต้นเรื่องเลยนะครับ แล้วเรื่องถึงผมรู้สึกว่าเรื่องในการเล่าของเขาเนี่ยอาจจะดูแบบไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่นะครับผมกับการ ผลัดเปลี่ยนช่วงเวลาของตัวละครนะครับ ผมรู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าก็ พอถูไถไปได้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ย โอ้โห ต้องพูดเลยว่าหนังในภาพรวมเนี่ยนะ ผมมองว่า โอ้โห ผมรู้สึกว่าให้ในเกณฑ์ที่ว่าดีนะ ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับสำหรับ Black Panther Wakanda Forever นะครับ ติดอย่างเดียวคือชื่อมันยาวไปหน่อยนะครับผมไม่มีอะไรนะครับภาพรวมนะครับหนึ่งนะครับ คือ ช่วงแรกๆก็จะเป็นงานเกี่ยวกับงานไว้อาลัยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ ก็นิดนึงนะครับ ให้เกียรตินักแสดงท่านเขานิดนึงนะครับผมแล้วก็ ทีเนี้ย Ironheart นะครับโหนี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูด เหมือนกันนะครับผม Ironheart เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละคร ผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ชูโรงภาคนี้ได้ดีมากนะครับผม ตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่ค่อยเด่นอาจจะโผล่มาแบบแค่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าใครที่อยากจะเห็น Iron Heart นะครับผมบอกเลยว่ามาดู Black Panther Wakanda Forever เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเราจะได้เห็น ลิลิวิลเลียมนะครับผมที่เป็น Iron Heart เยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเรียกได้ว่าก็คือได้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับผมเรียกได้ว่าโหเป็นคนที่แบบว่า คลานตามโทนี่สตาร์กมาเลยนะครับถึงจะไม่ใช่ก็ตามนะครับผม แล้วก็ พูดถึง Black Panther คนใหม่โอ้โห ไม่อยากจะพูด แต่กว่าBlack Panther คนใหม่จะออกมาเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะครับผมก็แอบนานไปหน่อยนะครับแต่ว่า โอ้โห ถ้าผมอยากให้ทุกคนได้ไปดูมากนะครับฉากเปิดตัวนะครับ Black Panther เท่มากๆนะครับผมเห็นแล้วแบบขนลุกอ่ะขนลุกก็แบบขนลุกจริงๆนะครับผมขนลุกมากนะครับผม แล้วก็ ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องนี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่อง สำหรับ boss fight ในภาคนี้ก็จะเป็น จาก คาทีลานคาโทลาน เมืองใต้สมุทรอะที่มันไม่ใช่แอตแลนติสอะไม่ใช่แอตแลนติสนะ คาทีลานคาโทลานอะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อเมืองไม่ได้แล้วนะครับ ก็มีผู้นำเมืองที่ชื่อว่านาย เนมอร์แล้วกันเพราะว่าผมไปดูซับไตเติลมาไปดูหนังเป็นซับไทยมาก็เขาเขียนว่าเนมอร์ผมก็อ่านตามซับแล้วกันนะครับว่าเนมอร์ หรือว่าคุคุลานคุคุคานเรียกว่าเนมอร์ง่ายแล้วกันนะครับผมก็ เพราะว่าเป็นตัวละครที่แม่งดูดีนะผมว่าแม่งดูดีมากนะครับจากที่ผมไปดูพวก spoil ใน comics มาผมรู้สึกแบบ แม่งหน้าตาดูไม่ได้เลยนะครับผมแต่ว่าพอได้ไปดูหนังเหี้ยแม่งหล่อนะผมรู้สึกว่าแม่งหล่อเท่ใช้ได้เลย นะครับผมแล้วก็พลังความสามารถอะไรของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ตึงมือสำหรับหนังเรื่องนี้มากๆนะครับผม ทีนี้เนี่ยอีกคนนึงที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับภาคนี้ผมรู้สึกว่า แม่ของทีชาร่าเนี่ยควีนอะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้นะครับผมนางเนี่ยเป็นคนที่ผมรู้สึกว่าโอ้ยแม่งทรงพลังที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ ทุกบทพูดทุกอะไรของเขาที่แบบว่าใส่อารมณ์นะผมรู้สึกแบบแม่งตึงอ่ะแม่งซีเรียสอ่ะเนี่ยมาแม่งตึงอ่ะใครได้เห็นใน ตัวอย่างนะครับก็จะได้เห็นเลยว่านางเนี่ยแบบ ฉันยังเทไปหมดหน้าตักอีกเหรออย่างเงี้ยแบบโอ้ยแม่งแบบดูในโรงแล้วแม่งสะเทือนสะเทือนจริงๆนะแบบ มันสะเทือนอะรู้สึกแบบว่าสิ่งที่นางพูดเนี่ยมันแบบว่าสะเทือนใจมากนะครับผม ทีนี้ถึงภาพรวมละกันนะครับถือว่ารู้สึกว่าบางช่วงในช่วงแรกๆเนี่ย มันใช้ภาพโทนกลางคืนเยอะมากนะครับแล้วก็มืด มืดใช้ได้เลยนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะครับผม เรียกว่ามันมืดๆอะนะครับแล้ว ก็ไม่ได้จะพูดว่าอะไรนะครับแต่รู้สึกว่ามันมืดๆไปหน่อย นะครับผมแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ ใครที่ไปดูนะครับ อันนี้ผมขอแนะนำเป็นสิ่งสุดท้ายนะครับว่าอย่าโดนเครดิตหนังหลอกเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าผมดูเนี่ย หนังเนี่ยมี end credit แค่หนึ่งตัวเท่านั้น และ end credit เนี่ย ผมมองว่าเป็นการปูไปในภาคใหม่นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเลยเฟส6ไปอีกนะครับผมสำหรับ Black Panther นะครับภาคที่ 3 นะครับ คิดว่าน่าจะมี เพราะว่าในหนังแปะไว้แล้วว่า Black Panther จะกลับมาอีกครั้งนะครับ เหมือนคริโตะคริโต will return นี่มันขึ้นว่า Black Panther will return นะครับ Black Panther จะกลับมาอีกครั้งแต่ว่าน่าจะเลย Secret War ไปเลยนะครับผม น่าจะเลย Avengers Secret War ไปเลยนะครับ ถึงจะมีบทของ Black Panther อีกครั้งหนึ่งตามที่คาดเอาไว้นะครับผม หนังเนี่ยมี end credit แค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ อย่าได้พลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ต่อคือแบบ จบปุ๊บ มันจะมีเพลงขึ้นมาแล้วก็เครดิตตัวแรกตัวนั้นจบ ออกจากโรงได้เลยนะครับ อย่าไปนั่งแมะรอเด็ดขาด เพราะว่าผมเนี่ยพอเห็นเครดิตตัวแรกจบปุ๊บ มันมีซับขึ้นมา บอกว่าอย่าเพิ่งลุกไปไหน ยังมีให้ชมต่ออีก กูก็นั่งฟังเพลงมาอีกประมาณ 3-5 นาทีเสร็จ ปุ๊บ ตัดจบปุ๊บโรงเปิดไฟ เอ้าเอ้าแล้วอย่าให้กูลุกไปไหนคือให้กูนั่งฟังเพลงมึงใช่ไหมอะไรเงี้ย <laughs> ก็คือแบบ อย่าโดนเครดิตหลอกนะครับผมมันมีแค่ตัวเดียวนะผมก็คิดก็เอ้า เท่าที่ดูมามันมีตัวเดียวไม่ใช่หรอทำไมมันถึงมีบอกว่าให้นั่งดูต่ออะไรอย่างนี้ ยังมีอีกนะครับ ก็ โดนตั๋วไปหนึ่งช็อตนะครับ บอกเรียกว่า ได้ว่าขึ้นใช้ได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไร ภาพรวมของหนังเนี่ยผมว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะโอเคนะ ผมว่าโอเค ถึงมันจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเชื่อมโยงกับหนังเรื่องอื่นเลยก็ตามนะครับผมรู้สึกเหมือนดูหนังเดี่ยว Black Panther ที่มี Iron Heart เข้ามาเสริมแค่นั้นเองนะครับผมก็ แค่นั้นนะครับ แล้วก็พูดถึงตัวละครอื่นนิดหน่อยอย่างฮักกับทอร์แค่นั้นเอง แค่นี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไร รู้สึกว่าไม่มีอะไรเชื่อมกับหนังใหญ่หนังอื่นเลยนะครับผมรู้สึกก็ปิดเฟส 4แบบ ก็งงๆใช้ได้นะครับ ก็งงๆใช้ได้ แต่ก็รู้สึกว่าสนุกดีนะครับ ฉากแอคชั่นนะครับ ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าหนังบู๊บู๊ด้วยแบบกายภาพนะครับ ไม่ค่อยศาสตร์พลัง มันไม่มีตัวไหนศาสตร์พลังกันได้นะ Black Panther ก็หมัดมวยเนมอร์ก็หมัดมวยหอกนะครับ มันก็วนๆกันอยู่แค่นี้ก็รู้สึกว่าเหมือนดูกังฟูนะครับ ก็สนุกดีนะครับผมเรียกว่าสนุกในแบบที่ว่าไม่ได้แย่นะครับ แต่ก็แอบน้อยๆไปหน่อยแต่ก็พอได้นะครับผม ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้พูดถึงในหนังเรื่องนี้นะครับผมนี้ผมพูดคร่าวๆนะครับสำหรับรีวิวเรื่องนี้แล้วกันนะครับ ใครที่อยากรู้เพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ไปรับชมเพิ่มในหนังได้เลยนะครับ หนังฉายแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 9 วันนี้ที่ผมดูเป็นต้นไปนะครับ ก็ไปหาดูพิสูจน์ความจริงกันได้เลยนะครับ ว่าหนัง Black Panther Wakanda Forever เนี่ย จะลงเอยปิดบทสรุปของเฟส 4 ของ Marvel Cinematic Universe ยังไง นะครับผมสำหรับวันนี้ โหผมพูดเลยว่าหนังเรื่องนี้ดีมากนะครับผมอยากจะให้คะแนนดีๆมากเลยนะครับ แต่ผมก็ ยังไม่ค่อยอินกับภาค Wakanda Forever สักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเห็นว่าดีในหลาย ๆ อย่างจากภาพรวมที่ผมไปดูมาในโรงนะครับ แล้วรู้สึกว่า มันคุ้มค่าที่นั่ง 260 บาทนะครับ ก็ คุ้มคุ้มจริง ๆ นะครับ หนังทุกเรื่องอะคุ้มหมดแหละครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะมีความรู้สึกว่ามันจะคุ้มแค่ไหน ครับผมเรื่องนี้ผมให้ไปเลยนะครับ ผมให้สำหรับหนังมาเวลไปที่ 8 คะแนนเลยนะผมมองว่าภาพรวมดีๆมาก ๆ นะครับ ใครที่ ไม่ใช่แฟนมาเวลแต่ว่าก็ดูทุกเรื่องนะครับ ก็แนะนำว่าดูนะครับสนุกทุกเรื่องจริงๆสำหรับหนังมาเวล นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ อย่าลืมไปดูหนังของค่ายนี้กันเยอะๆนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า part หน้าบ๊ายบาย